ตัดหญ้านะครับ วันจันทร์ก็เป็นวันพระนะครับ แรม 14 ค่ำนะครับ วันข้าวประดับดินนะครับ ก็ทำความสะอาดวัดก่อนถึงบุญข้าวประดับดินครับ ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะครับ ก็ตัดหญ้าในบริเวณวัดและก็รอบนอกรั้วกำแพงวัดนะครับ ตามปกตินะครับ ทุก 15 วัน 15 วันตัดครั้งหนึ่งนะครับ โดยใช้เอ็นนะครับ ตัด ไม่ได้ใช้ใบมันนะครับ ใช้เอ็นตัด ตัดหญ้าข้างกุฏิครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โหแห้งกว่าตี
ตอนนี้ก็มาตัดที่หน้าห้องน้ำนะครับ ตัดหญ้าบริเวณหน้าห้องน้ำนะครับ ว่าวันพระก็มีญาติโยมมาจำศีลนะครับ ถือศีลแปดเยอะนะครับ แล้วก็ญาติโยมมาทำบุญนะครับ วันจันทร์เป็นบุญข้าวประดับดินนะครับ คนก็จะเยอะนะครับ ตัดหญ้าเป็นประจำนะครับ ทำความสะอาด ถ้าเราไม่ตัดนานๆตัดทีก็หญ้ามันก็จะหนานะครับ หญ้าจะหนา รกนะครับ ตอนนี้ไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับ หินกระจายครับ ใช้เอ็นตัดนะครับ หินจะกระจาย ถ่ายไกลๆเอานะครับ บริเวณที่เราตัดหญ้านะครับ ให้ดูบริเวณที่เราจะตัดนะครับ นี่ก็คือหน้าห้องน้ำนะครับ หน้าห้องน้ำที่เราจะตัด บริเวณนี้นะครับ ทั่วบริเวณนี้นะครับ ตัด มาจนถึงนี่นะครับ มาถึง โซนนี้นะครับ ตัดมาถึงโซนนี้โซนห้องน้ำ ตัดมาถึงโซนห้องน้ำฝั่งนี้นะครับ ดูหน่อไม้นะครับเผื่อมีหน่อไม้ หน่อไม้เกิดขึ้นมาก็ญาติโยมก็มาเอา ไปแกง ดูก่อนเผื่อมีหน่อไม้นะครับ โอ้มีอยู่นะ หน่อไม้ก็มีอยู่ พอได้เห็นหน่อไม้อยู่ หน่อไม้มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ปกติมันจะออกอยู่ฝั่งนู้นนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็ตัดไปเรื่อยนะครับ ตอนเช้าก็จะตัดในบริเวณวัดนะครับให้เสร็จในภายในบริเวณวัด ซึ่งเราตัดจาก โซนนี้นะครับตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตัดฝั่งนี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับ ตรงที่มองไปเขียวๆนะครับเป็นหญ้าเขียวๆทั้งหมดนะครับ เราก็จะตัดให้เสร็จ ภายใน ภาคเช้านี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับนี่ ภายในภาคเช้านี้ส่วน ในช่วงตอนบ่ายนะครับ ช่วงตอนบ่าย เราก็จะออกไปตัด ด้านนอกกำแพงวัดนะครับเห็นไหมกำแพงนะครับ อยู่ด้านนอกกำแพงวัดนะครับรอบกำแพงวัด ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะตัดให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตัดหญ้าต่อไปนะครับ ตอนนี้ พระมหาตะกุลชัยนะครับ มหาปัญโยหรือว่ามหาอันนะครับ ก็กำลังตัดหญ้าอยู่นะครับ เวลาตัดก็หินนะครับ หินเล็กหินน้อยมันก็กระเด็นนะครับ หินนะครับ ถ้าเวลาใส่ใบตัดก็เวลาโดนหินใหญ่มันก็กระเด็นไกลนะครับ แต่เราใส่เอ็นตัดก็จะดีหน่อยนะครับ มันจะไม่กระเด็นไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหินเล็กหินน้อยก็จะกระจายหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีหินนะครับ แต่ถ้าเราไปตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หลังอุโบสถนะครับ มันก็จะไม่กระจายนะครับ เพราะว่ามันมีแต่หญ้าทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีหินแต่หญ้าทั้งหมด ก็จะไม่มีหินกระเด็นนะครับ ก็จะตัดเร็วหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็หินมันกระจายนะครับ เราก็เลยใส่หน้ากากนะครับ หน้ากากตัวนั้นเป็นตะข่ายนะครับ เป็นตะข่ายกันหินเข้านะครับ ถูกหน้านะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นสามเณรนะครับ สามเณรเวียนะครับ ตัดหญ้าแทนนะครับ เปลี่ยนกัน หญ้าก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่าเราตัดประจำ ตัดทุก 15 วันมันก็จะไม่ยาวมากนะครับ ก็จะตัดสบายนะครับ ต่างจากช่วงตอนแรกๆนะครับ ที่เราตัดใหม่ๆ ซึ่งไม่ได้ตัดหญ้ามานานนะครับ ตัดลำบากนะครับ หญ้าไม่ค่อยขาดแล้วก็เปลืองน้ำมันมาก หญ้าหนานะ แต่ว่าตอนนี้ก็ตัดสบายนะครับ หญ้าไม่หนา ก็ไม่ยาวมาก เพราะว่าใช้เวลา 15 วันก็ตัด 15 วันก็ตัดนะครับ ก็คือครึ่งเดือนนะครับ ครึ่งเดือนก็ตัดครั้งหนึ่ง ตัดหญ้าก็จะไม่ยาวนะครับ ตอนนี้สามเณรน้อยก็สามเณรเวีย จัวเวียนะครับ มาตัดอยู่ หญ้า